โอเคครับผมก็เนื้อหาในคลิปนี้นะผมก็อาจจะดูรุนแรงไปหน่อยนะผมนะก็คือการที่ว่าถ้าผมให้ผลปีศาจเขาแล้วเขาไม่กินนะผมก็จะทำการฆ่าเขาทันทีนะผมนะ ก็เป็นอะไรที่ดูโหดหาเลยผลิตภัณฑ์เป็นอะไรที่ดูโหดร้ายมากนะครับผมนะ โอเคไปเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะกินผลไม้ปีศาจผมกันหรือเปล่านะในการผมสุ่มผลปีศาจนะครับผมนะไป กว่านะครับรอบนี้ เราก็จะมาทำความดีกัน เยี่ยม ไปครับผมเราจะผลดีมาก เราไปหา คนที่เราจะทดสอบสังคมกันดีกว่าครับผม โอ้ยผลพลาดเหรอไม่ดีไม่ดีไม่ดีผลนี้ครับผมนี่คุณซิกหมา อ๋อเอาใจเย็นคุณซิกหมานี่นี่นี่ ครับ ผลไม้ปีศาจ กิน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 อ้าวไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอ <laughs> จะมาทดสอบสังคมกันนะครับมาเราจะได้ผลระดับพิเศษนะเราจะให้คนนี้นะครับ ดูว่าเขาจะกินไหม กินเลยกินเลยกินเลย